ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ไสครับผม
บ่ได้เฮ็ดงานครับเพิ่งเรียนจบมา
บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่งเรียนจบ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเคยไป Audition เวทีใดมาก่อนบ่
เคยไปหมอลำไอดอลสองครับ
หมอลำไอดอลสอง
ครับผม
นะครับเมื่อนี้หอบความมั่นใจมาหลายปันได
ห้าสิบห้าสิบกันละกันครับ
ห้าสิบห้าสิบเอ้า
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน Audition การเป็นศิลปินหมอลำขวัญใจแฟนๆหมายเลข สามสิบเก้า เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ เจมส์ธนวัฒน์สิงหาปัตย์มาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับผม
น้องเจมส์จากอำนาจเจริญนะครับเมื่อนี้เดินทางมาจากไหน
นั่งรถสายทางบขสมาครับ ตั้งแต่ตีห้าเลย
ตีห้าเลยตีห้าจากอู้ไกลอยู่นะอำนาจเจริญมาชัยภูมิ
<laughs> มาลงที่ขอนแก่นแล้วก็ ต่อสายทางมาอีกรอบใช่ครับ
ต่อมานี่อีก มาถึงกี่โมง
มาถึงราวๆเที่ยงสี่สิบครับ
เที่ยงสี่สิบป้าจากอำนาจเจริญพี่น้องมากจังหวัดชัยภูมิว่ามันไกลดี
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตใช่ครับ
ครั้งแรกด้วย เดินทางด้วยรถทัวร์ด้วย <laughs> สู้สู้สู้ สู้ครั้งนี้พี่น้องครับแล้วน้องเจมส์รู้จักเวทีหมอลำขวัญใจแฟนๆได้ยังไงครับ
ตอนเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ เคยไปดูกับเพื่อนครับ ที่สารคามที่ต่างจังหวัดต่างๆกาฬสินธุ์ก็ไปครับ <laughs> ประมาณห้าหกครั้งนี่แหละครับ ใช่ครับ
ห้าครั้งเลย
ต่อมาก็เริ่มติดตามวงมาเรื่อยๆครับ ทางเพจ Facebook ครับผม
ครับแล้ววันนี้น้องเจมส์มีการเตรียมตัวอะไรมาบ้างมีอะไรมาโชว์ท่านคณะกรรมการบ้างครับ
ก็วันนี้ก็นำผลงานเพลงอดีตรักมักสาวครูแล้วก็ ก่อนลำ ล่ำลองภาษาบ้านเฮานะครับล่ำลองครับผม
ครับ ลองได้พร้อม
ลองได้ครับ
ร่ำได้พร้อม
<laughs> ล่ำได้ครับผม
ฟ้อนได้พร้อม
ได้ครับผม
ได้หมดทุกอย่างเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อแล้วก็ถ้าน้องเจมส์ทำการแสดงไปหมดแล้ว ท่านคณะกรรมการบอกว่า น้องเจมส์ยังไม่ผ่านนะตกรอบวันนี้น้องเจมส์จะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จะไปพัฒนาตัวเองครับผม ก็จะเดินสายงาน อย่างอื่น ร้องเพลงไปกับวงอื่นก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็จะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราไม่มีวันสิ้นสุดเนาะไม่มีวันหยุดการพัฒนาแล้วถ้าน้องเจมส์ได้ประกาศออกมาวันนี้
ใช่ครับผม
น้องเจมส์ได้เป็นศิลปินหมอลำขวัญใจแฟนๆแล้วน้องเจมส์สิ่งแรกที่ อยากจะโทรหาอยากจะบอกเป็นใครครับ
ก็จะเป็นครอบครัวครับ เพราะว่าครอบครัวสนับสนุนเรามาเรื่อยๆเลย ตั้งแต่เรียนปีหนึ่งยันปีสี่ก็เป็นครอบครัวเราครับที่สนับสนุน มาวันนี้ก็ครอบครัวเช่นกันครับ <laughs> ก็
แล้วอยากบอกอะไรกับครอบครัวไหม
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ อีพ่ออีแม่มื้อเช้าอีพ่อก็มาส่งครับ อีแม่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่บ้านครับผมขอบคุณหลายๆครับที่สนับสนุนมาเรื่อยๆครับ
ครับแล้วน้องเจมมีความตั้งใจในการมาประกวดในการ Audition ในวันนี้ก้าวข้ามก้าวข้ามความกล้าความกลัวกับหัวของมาแล้ว
ครับ
อยากมีอะไรมีอะไรจะบอกคนทางบ้านไหมว่า มาเถอะมาประกวดมาแข่งขันมันไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทางบ้านหน่อยครับ
ก็อยากจะบอกอ่า ผู้ที่สนใจอยากจะมาเป็น ศิลปิน อยากจะ กล้าแสดงออกก็ <laughs> ก็ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับผม
ครับโชคดีเป็นกำลังใจให้น้องเจมส์จากอำนาจเจริญครั
ครับ ขอบคุณครับขอบ
บขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมเจมส์ครับ เจมส์ธนวัฒน์สิงหาปัตย์มาจากจังหวัดอำนาจเจริญครับ
โอ้มาจากอำนาจเจริญอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองย่างสิบสามครับผม
ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ไสครับผม
บ่ได้เฮ็ดงานครับเพิ่งเรียนจบมา
บ่ได้เฮ็ดงานเพิ่งเรียนจบ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเคยไป Audition เวทีใดมาก่อนบ่
เคยไปหมอลำไอดอลสองครับ
หมอลำไอดอลสอง
ครับผม
นะครับเมื่อนี้หอบความมั่นใจมาหลายปันได
ห้าสิบห้าสิบกันละกันครับ
ห้าสิบห้าสิบเอาคือเอามาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าได้อยู่หมอลำขวัญใจแฟนๆอีหลีนี่สิว่าจังได
ทำให้เต็มที่ครับผม
ทำให้เต็มที่มื่อนี้เฮามาหาโอกาสเนาะ
แมนครับ
มื่อนี้มาในผลงานเพลงอีหยังครับ
อดีตรักมักสาวคู่ครับผม
อดีตรักมักสาวครูพร้อมบ่ครับ
พร้อมครับผม
อดีตรักมักสาวครูดนตรีมาครับ
ฟังเสียงสายลมตอง จากริมคลองแถวทง ปงมัดกาไว้แล้วเถียงนาหน่อยคอยพักเศร้า ยับขึ้นมากินข้าวเฝ้ามีแห้งเบิ่งจากน้อย นั่งขึ้นไปลอยลอย ถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้าย้อนมาคู่ เฮาคือควายบักตูหน้าต่ำนอถึงดำงานประจำคือไถนา กลพ้นเก่าหิน ใจทวินนางนอง คือสิบ่สมปองเด้อตัวน้องนอกับพี่ เธอแม่พิมพ์คนดี พี่ชาวนาตำต้อยเออ บ่คอยได้ แม่นห่วมเฮียงโอ้ย สาวคู่ เอ้ย ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันนะครับเด้อ เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้าหมองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันนาเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาอายไหลยาวคิดถึงข้าวแต่กี้เฮาเล่นห่วมกัน โตไอ้นั้นเหียนอยู่ปสามส่วนน้องคู่คนงามอยู่ปสองเด้น้อง สองเฮาเว้า น้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังชายพัดแต่บ่ายปริญญาสร้างลืมนางนอง นั่งมองแม่พิมพ์คนใหม่ น้ำตาพี่ไหล อาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเฮามันอีกาส่วนน้องย่าหงทอง ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้บุญน้อยก็จะคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปป่านคันแท้ฝ่ายมาแบกแหลงน้ำตามเคย อกเฮาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเฮามันเชยดอยคาคนอีกาตำต้อยบ่คอยได้คู่หง ล้อเลียบส่งไปตามทงหากินใจทวินสาวคู่สิซ้ำใดเดนี ดำคีรีชาวนาคือพี่อายคือเห็นแต่กี้บันมีน้องอยู่นำคืออำลำ
สวดสวดคร
ขอบคุณครัับ
บ โอ้มวนหลาย คันว่าอยากไอหัวหน้าข่อยฟ้อนเราเด้นี่ เอาเอาให้บอสเก่งกันละกันครับ ขอกำลังใจจากบอสเก่งเนาะ
น้องเจมส์อำนาจเจริญอำเภออะไรครับ
ครับผม อำเภอเสนางคณิคมครับ
อืม มาออกมาแต่กี่โมงเนี่ย
หกโมงเช้าเลยครับให้พ่อมาส่งที่บขสตั้งแต่ตีห้า
โอ้โห
แสดงว่ามาโดยสารเป็นบอ
แมนครับ
วันนี้กลับไหมครับ
เอ่อนอนที่นี่ครับขอขอความอนุเคราะห์จากบอร์ดครับผม
นอนที่นี่ โอ
โอ้้ได้ได้ครับ
ย
เอาตรงๆคือพร้อมใช้งาน ด้วยบุคลิกพร้อมใช้งานรูปร่างหน้าตารวมถึงน้ำเสียงเสียงพุ่งมาก เสียงแหลมเสียงพุ่งนะครับเหมือนแบบมีสไตล์คล้ายๆสไตล์ลำซิ่งเคยลำซิ่งไหมครับ
อืมบ่เคยล่ำสิ่งครับแต่ว่าเคยไปนำ วงหมอลำครับไปลองเสริม
อ๋อเออ
ครับผม
อ่าแล้วลำกรได้ไหมครับ ลำเรื่องลำเรื่อง
ล่ำก่อน ถ้าล่ำล่ำเรื่องต่อก่อนบ่ค่อยได้อะครับแต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ ล่ำลองล่ำตังหวายใดครับผม
อ่าลองลองให้ฟังหน่อย
ขอเป็นลำลองลองเบิ่งจักหน่อย
โอ้ยโอ้ ย ละมาบัดนี้ ละในวาระดิถี ปีใหม่มาหอดแล้วบ่าวสำน้อยบ่นอมีหยัง ละมอบของขวัญให้แฟนฟัง นอกจากเสียงโอ สำเนียง ห้อง เราเป็นทำนองเอามาตอนฝากเป็นลำมาอวยพร กาเต้นก่อนวาดลำลอง ละว่าสาธุสาธุเด้อ ให้แฟนแฟนของเบาน้อย มีสุขล้นอย่ามนใจ ละคิดสิ่งใด ละทำสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหมาย ละทั้งแฟนหญิงหรือชายให้มวลเพลินเจริญเด้อ
สวดสวดครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆโห ตั้งใจขนาดไหนอะถามก่อน
มามื้อนี้กะ บอกพ่อกับแม่แล้วครับว่าถ้าเฮ็ดหม่องนี้ได้กะสิทำให้เต็มที่ครับผม
อืม แล้วถ้าให้เต้นนี่เต้นได้ไหมครับ
เต้นเออ
เออ
<laughs> ถ้าเอาที่จริงเคยเต้นตอนอยู่ม.ปลายครับซุมื้อกะ
อ๋อ
ท่าทางบ่ค่อยออกแล้ว
เออ นะครับ ถ้าเต้นได้ร้องได้นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเจมส์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณบอสเก่งกันแล้วกันครับ รอฟังข่าวดีเนาะบัดนี้เนาะ